สวัสดีครับ ผมกรณ์ฮาชินะครับ เป็นเจ้าของร้าน HACHI Rider Pro Shop ครับ ก็เปิดร้านมาได้ประมาณ 10 ปีแล้วครับ แล้วก็อยู่ในวงการมอเตอร์ไซค์มา 15 ปีครับ ก็จะนึกถึงหมวกนะแบรนด์อิตาลีนะครับ แล้วก็คาร์บอนครับ ความเป็นคาร์บอน ซึ่ง X-Lite ทำตัวที่เป็นคาร์บอนเยอะมากเลยครับ เป็นหมวกที่มี character ของความเป็น racing ค่อนข้างสูงครับ feeling ในการใส่จะค่อนข้างกระชับนะครับ แล้วก็น้ำหนักเบานิ่ง แล้วก็เวลาใส่จะดูเท่มาก รูปทรงดูเท่มากเลยครับ สำหรับลูกค้าที่กำลังมองหาหมวกกันน็อกสไตล์ sport racing นะครับ X-Lite เป็นอีกยี่ห้อหนึ่งที่ผมแนะนำครับ กรฮาชิครับ <laughs> 3 คำนะครับ ก็เบานิ่งเท่ครับผม ทางร้านของเราอยู่แถววัดเสมียนนารีนะครับ สามารถ search Google Map ได้เลยนะครับ HACHI Rider Pro Shop นะครับ เปิดทุกวันครับ 10 โมงถึง 2 ทุ่มนะฮะช่องทางก็สามารถดูทางเว็บไซต์ก็ได้ HACHI Rider Pro Shop เหมือนกัน Facebook ก็ HACHI Rider Pro Shop นะครับ แล้วเรายังมีช่องทางการขายใน Shopee อีกนะครับ TikTok ก็มีทุกที่หลายที่เลย ลองไปติดตามกันได้นะครับ